เมย์ครับ ถ้าต้องเลือกหนังสือที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณเมย์แนวหนังสือ ระหว่างนิยายวรรณกรรมกับการ์ตูนเลือกอะไรครับ
นิยายวรรณกรรมค่ะ
และนิยายวรรณกรรมกับการเงินการลงทุนครับ
นิยายวรรณกรรมค่ะ
นิยายวรรณกรรมกับพัฒนาตนเองครับ
พัฒนาตนเองค่ะ
พัฒนาตนเองกับฮิวใจครับ
ฮิวใจอยู่แล้ว
ฮิวใจกับบริหารธุรกิจครับ
ยังฮิวใจอยู่ค่ะ
แล้วหนังสือที่เป็นหนังสือฮิวใจของคุณเมย์คืออะไรครับ
ก็ต้องเป็นปีศาจตัวนั้นคือฉันเองเล่มนี้เลยค่ะ เพราะว่า เป็นหนังสือที่ตอนที่เราเขียนไปมันก็ช่วยให้เราได้สะท้อนความคิดด้วยว่าเอ๊ะในตัวเราเนี่ยมีปีศาจอยู่บ้างไหมนะ แล้วถ้ามันมีเนี่ย เมย์จะสามารถกำจัดมันไปได้ยังไง ซึ่งวิธีที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถกำจัดปีศาจร้ายที่อาจจะอยู่ในใจเราได้เนี่ยก็จะทั้งหมดจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะฝากติดตามด้วยนะ จริงๆหลักๆแล้วเมย์จะร่วมงาน กับ สำนักพิมพ์ Open Durian เป็นหลักค่ะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้ไปงานรับรางวัลได้ร่วมงานกับนักเขียนท่านอื่นๆ ได้เจอกันในสำนักพิมพ์บ้าง ความประทับใจก็คือทุกๆ ครั้งที่ได้เจอได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยอย่างเวลาไปรับรางวัลอย่างเงี้ยค่ะ ได้ฟัง speech ของแต่ละท่านเวลาขึ้นไปกล่าวอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ได้รับแรงบันดาลใจที่ดีมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณนักเขียนรุ่นพี่ทุกๆท่านหรือแม้กระทั่งแบบนักเขียนที่เพิ่งจะแบบหน้าใหม่อะไรเงี้ยค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจให้กันเสมอค่ะ